สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้มีสวนผลไม้สวยๆแบบนี้สี่ไร่สองงานนะครับมีทุเรียนนะครับทุเรียนให้ผลแล้วทุเรียนโตสายพันธุ์หมอนทองครับเต็มพื้นที่เลยนะฮะที่เหลือเป็นมังคุดครับมังคุดก็ประมาณสักหนึ่งร้อยยี่สิบต้นเนาะมังคุดโตเนาะตอนนี้กำลังติดผลผลิตเต็มพื้นที่เลยครับซึ่งทุเรียนนั้นหนึ่งร้อยห้าสิบสองต้นเนี่ยเป็นทุเรียนแปดปีให้ผลแล้วยี่สิบต้นทุเรียนเล็กสามปีหนึ่งร้อยสามสิบสองต้นนะครับ ภาพพื้นสวนนะครับที่ดินเรียบสวยไม่เป็นหลุมไม่เป็นบ่อนะฮะใจกลางชุมชนนะครับที่ดินเราเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับไฟฟ้าเข้าถึงนะครับมีแหล่งน้ำที่ดีนะครับเป็นแหล่งน้ำที่มาจากคลองใหญ่ระบบสปริงเกอร์น้ำเวียงนะฮะวางไว้ทั่วๆสวนครับวันนี้นะครับที่ดินสี่ไร่สองงานของตำบลฉมันอำเภอมะขามจันทบุรีครับเราขายยกแปลงที่ห้าล้านบาทครับนะถ้าคุณสนใจครับศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง สี่ หก สาม เก้า เจ็ด เก้า เล่นที่ดิน แชร์นั้น